สวัสดีครับ วันนี้ก็มา unbox กล่อง Limited Edition ที่เป็น Headphone พอดีไปเจอมาแล้วก็ เห็นมันดูแล้วมัน น่าสะสมครับ เพราะว่าก็ชอบเป็นหูฟัง เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่ สกรีนโลโก้ตัว Red Bull ที่หูฟังสองข้าง แล้วก็ได้ กล่อง กระทิงแดง ตัว Red Bull เครื่องดื่มมาสี่กระป๋อง ก็ ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นพอดีผมเห็นในเว็บผมก็เลยลองสั่งมา ด้วยความที่ชอบตัวโลโก้ Red Bull อยู่แล้ว ก็ เลยซื้อมาไว้สะสม ราคาไม่แพงครับ ก็ประมาณ 600 กว่าบาท ก็ได้เครื่องดื่มมา 4 ตัวแล้วก็เป็นหูฟังบลูทูธ แต่ว่าหูฟังมันก็จะดู เล็กๆหน่อย แต่ว่ามันก็น่ารักดี นึกถึงหูฟังที่เป็นแบบตามสนามแบบพวกแข่งรถอะไรเงี้ยที่เขามี เป็นหูฟังเท่ๆ แล้วก็มีสกรีนพวกที่เป็นโลโก้ของMonster บ้าง Red Bull บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ เนี่ยครับ ก็จะเป็น กระป๋องที่เขาให้มาเป็นเซต ตัว Limited Edition ของ Red Bull
One, two, three,
ก็
four.
สั่งก็ประมาณ
Four can.
2-3 วันได้ครับ เพราะว่าก็สั่งส่งมาจากที่กรุงเทพ ก็ ผมไม่รู้ว่าเขามีเยอะหรือเปล่านะ ก็เพิ่งจะเห็นก็เลย สั่งไปครับ ก็จะเป็นหูฟัง เห็นว่ามี2สี มีสีน้ำเงินแล้วก็ เป็นสีกรมครับ สีกรมแล้วก็สีดำ ผมชอบสีดำอยู่แล้ว เพราะว่ามันตัดกับตัว Red Bull ที่เป็นสีแดงนี่มันดูสวยดี ก็ ตัวที่ให้มา มันก็เป็นตัวหูฟังที่ พับได้ ก็กระทัดรัดดี ก็ มี แจ็ค USB ที่เอาไว้ชาร์จ ครับ แล้วก็มีแจ็คที่เป็นเหมือนแจ็คเสียบใส่เป็นเหมือนกับเข้ากับ พวกคอมหรือ PC ครับ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ย ครับ ก็จะพับออกมา ก็ผมลอง connect และก็เสียงก็ถือว่า ไม่ก๊องแก๊งนะครับ ก็โอเคครับ เสียงแบบ คือถ้าเทียบกับ หูฟังที่เป็นแบบถูกๆอ่ะ บางทีมันก็จะเป็นเสียงแบบป้องๆแป้งๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับ ก็ดูเป็นระดับกลางๆ ไม่ถึงกับไฮเอ็นมาก แต่ว่า ก็พอใช้ได้โอเคครับ พอใส่แล้วมันก็ ดูเล็ก <laughs> ดูเหมือนแบบ ในสนามที่เขาใส่กันแบบเวลาอุดหูอะไรเงี้ย ดูเล็กอาจจะเหมาะสำหรับเด็ก ถ้าเด็กใส่ก็น่าจะพอดี ผมใส่แล้วดูแบบ ดูเล็กไปเลยครับ ก็ เนี่ยครับ ก็เป็นของสะสมครับ ชอบ เผื่อบางทีเราไปไหนเงี้ย เราก็เอาไว้ใส่เป็นหูฟัง เท่ๆ มีสกรีน Red Bull ไปด้วย ชอบ ก็ จบ ประมาณนี้ครับ ก็เป็น unbox สั้นๆให้ดูครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ให้หน่อยนะครับ ก็ ไปแล้วครับ Red Bull โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ